สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเก็บหอยไปเฮ็ดก้อยหอยค่ะ นี่เฮามีลูกน้องเก็บหอยนะคะ ไปกันเลย
เจอหอยแล้ว เจอหอยแล้ว เฮ้ย
หอยจุ๊บหอยจุ๊บไม่เอาเราเอาหอยเชอรี่
มันไม่ มันไม่ลึก
งม เคขยับมาทางนี้ หอยไม่อยู่ลึกเนี่ยทางนี้เห็นมือดูมือพี่เนี่ย เอออ่ะอ่ะอ่ะหาหาหา
เจอยังเจอยัง เออเดียว
เจอยัง
กะลิบถึงเจอเลย
โอ้ไหน ใหญ่ไหมดิวเจอไหม
เจอแล้วอ้าวรอบตัวนี้ตัวไหน
โอ้โหโอ้โห อ้าวใส่ถังเลย
อ้าวดูได้ด้วย
<laughs>
งงตรงตัวจริงๆ
เอ้ยหยับ
เห็นยังเค้ก เห็นแล้ว ไหนยังกะลิ เย้ เย้
อ่ะเอามาใส่ถัง ไปดู
นี่ครับผม
โอ้ เก่งมากเลย หาอีกหาอีก
นี่ อ้าว
ไหนดูได้หอยอะไร หอยจุ๊บ
หอยจุ๊บจุ๊บ
<laughs>
หอยจิ๋ว
กะเด็กน้อยได้ลงน้ำงมหอยก็ม่วนไปอีกแบบค่ะ หาเรื่องเล่นน้ำบ่ต้องดราม่าย้านเด็กน้อยตกน้ำนะคะ เด็กพวกนี้ว่ายน้ำเป็นตั้งแต่อนุบาลแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่กับไร่กับนากับหนองเนาะ
ไป ไหนดูหน่อยได้เยอะไหม โอ้ไป
มาค่ะหลังจากได้หอยแล้วนะคะเฮาก็สิมาหาเก็บผักเก็บพริกนะคะ เก็บผักต่างๆ เพื่อที่จะไปใส่ก้อยหอยนะคะ เก็บพริกสดๆแบบนี้เลย อันนี้เป็นพริกสดที่ปลูกไว้อยู่ข้างเถียงนานะคะใกล้ๆคอกงัวนั่นเองนะคะก็ดกแน่บ่ดกแน่ค่ะ บางบางต้นก็หน่วยเปื่อยนะคะ บางต้นก็บ่เปื่อย ถ้าเป็นพันธุ์จุ่มๆนี่สิบ่เปื่อยเพราะหน่วยเขาสิแข็งดีค่ะ แต่อีกพันธุ์หนึ่งนี่เปื่อยนะคะ หลายคนบอกว่าพริกที่ฉีดยาเคมีมันสิเปื่อยง่ายนะคะ อันนี้ก็บ่รู้คือกันนะอยู่นานี่คือปลูกทิ้งไว้เลยค่ะบ่ได้ใส่หยังใส่แต่ขี้งัวนะคะ มันก็บ่เปื่อยนะคะ แต่บางบางพันธุ์มันก็เปื่อยนะคะ มันแล้วแต่พันธุ์ ถ้าเป็นพวกหน่วยจั่งซี้มันจะบ่ค่อยเปื่อยค่ะ เอาละค่ะบัดนี้ก็สิมาเก็บยอดผักบุ้งนะคะ อันนี้เป็นสระปลานะคะ เป็นไร่นาที่น้ำท่วมตลอดก็เลยเฮ็ดเป็นสระปลานะคะ เดี๋ยวเก็บยอดผักบุ้งกันจ้า ผักบุ้งก็มีแต่อวบๆอ้วนๆนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปเก็บบักนาวกันต่อนะคะ อันนี้เป็นต้นเลมอนนะคะ ต้นบักนาวนะบักนาวพันธุ์ lemon color นะบักนาวสี <laughs> มันมีหลายอันแบบเด้อพี่น้อง แบบหน่วยใหญ่ๆส่ำหัวก็มีนะคะ ส้มดีคือกัน แต่ส่วนหลายเนี่ยจะเอาไปไว้ล้างมือล้างหอยจั่งซี้น่ะค่ะ ล้างหอยก็คือหอย <laughs> หอยที่เราเก็บมาจากนานะคะ
เก็บเลมอนหน่อย
ล้างมือเพื่อที่แบบว่าสมมุติไปเฮ็ด เอ่อ คั่วปลาหรือเฮ็ดอิหยังมาเล็บดำมือดำซี้นะคะ ล้างนี่มันจะมือขาวแล้วมันก็บ่คาวมือพร้อมนะคะ มาจ้าขั้นตอนต่อไปเรามาล้างหอยกันเลย ล้างหอยล้างหอยนะ <laughs> เอาน้ำใส่จั่งซี้นะคะ แล้วก็คนคนคน เอาละค่ะ การล้างหอยที่ผ่านมาต้องอาศัยความชำนาญนะคะ ป้าของเรานี่ชำนาญแรงบ่ต้องใส่ถุงมือนะ บางคนเฮ็ดแบบนี้อาจจะถูกหอยบาดมือได้นะคะ การคนคนหอยนี่นะ ต้องอา เราล้างกันแบบเมื่อกี้นะคะ จักสามสี่รอบนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาเตรียมแกะได้เลยค่ะ
อันนี้ก็คือหอยอ้วนนะหอยอ้วนคือน้ำมันสิเต็มเนี่ยกดลงไปมันสิบ่ลง อันนี้คือหอยจ่อย แต่ก็อ้วนอยู่นี่บ่จ่อยแห้ง บางตัวจ่อยแห้งนี่คือมันจะลึกลงไปอย่างเงี้ย มันจะไม่เต็มฝาขึ้นมาตรงนี้จะลึก ส่วนมากจะเต็มสิอ้วนเนี่ยเห็นไหมคะอันนี้เต็มอ้วน กดแล้วก็ไม่ลงเลย ตัวน้อยๆที่สีอ้วนดีเต็ม
มาค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะเราก็จะให้คุณป้านะคะทำการสาธิตนะคะ การแคะหอยนะคะ การที่ว่าจะเอาตัวหอยเนี่ยออกมาจากเปลือกหอยนะคะเราจะใช้อุปกรณ์ก็คือช้อนนะคะ ช้อนนะใส่หางช้อนนะ งัดลงไปค่ะ จิ้มลงไปแล้วมันจะมีช่องนะคะ แล้วเราก็แหย่หางช้อนลงไปในช่องนะคะ แหย่หางช้อนลงไปในช่องว่างนะคะ แล้วก็งัดฝามันขึ้นมาก่อนเราก็จะเห็นตัวหอยแบบนี้นะคะ นี่ดำๆนะหอยนี่เขาก็จะหากินเศษ เอ่อ กุ้ง เศษปูน้อยๆนะคะ ซากพืชซากสัตว์นะตามผิวดินนะคะ หรือแม้กระทั่งกินต้นข้าวต้นหญ้าต้นผักบุ้งนะคะ แหนแดงนะต่างๆเขาก็กิน เศษอาหารปลาที่เราให้ปลาไปหอยก็กินนะคะ
จงไปก่อนละกัน
ตามพื้นดินที่มันตกเนาะ เนี่ยค่ะเราจกออกมาแบบนี้ งัดออกแบบนี้ แล้วเราก็ทำการตัดพวกเศษติ่งๆมันออกนะคะ แล้วก็มาตัดเอาในส่วนของ เอ่อ ตานะคะ ตาหอยนะ รวมถึง เอ่อ ปากมันนะคะ ตรงนี้เอาออกเลยนะคะ ตรงนี้เราสิบ่กินเด้อ เนี่ยค่ะ เอาออกเลย นี่ เอาออกแบบนี้ ก็สิเหลือแต่ตัวหอยขาวๆแบบนี้นะคะ อันนี้ยังถือว่าดำอยู่เนาะ แม่นบ่ป้า เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะแคะแบบนี้ล่ะให้ได้หลายๆ แล้วก็จะมาทำการทำความสะอาดหอยนะคะ โดยการคั้นเกลือแล้วก็คั้นบักนาวแล้วก็แช่โซดาเนาะ เอาค่ะ มาเบิ่งอีกรอบนึงนี่นะคะ จิ้มลงไปแบบนี้ จิ้มลงไปแล้วก็งัดขึ้นมา นี่ค่ะ งัดขึ้นมา ไข่หอยเราจะไม่กินนะคะ นี่ค่ะ พวกเศษติ่งๆอิหยังมันนี่เราจะต้องเอาออกให้เบิดนะคะ
ถ้ามันไม่โฟกัสก็แตะให้หน่อย
นี่ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ตามันนะคะ ตามันแข้วมัน เอาออกนะคะ นี่ ส่วนนี้เราจะไม่กิน นี่
สักสี่ห้าลูก
ลงอีกค่ะ นี่ จิ้มงัดลงไป ฟึบ นะคะ ดึงออกมา จะเอาเปลือกออกที่หลังก็ได้นะคะ ฝาปิดหอยนะคะ หอยชนิดนี้เอิ้นว่าหอยเชอรี่นะคะ หอยเชอรี่นี่ก็เข้ามาในไทยเมื่อหลายปีแล้วล่ะค่ะพี่น้องนะ สามารถรับประทานได้นะคะ เนื้อหอยจะ ถ้าโตอ่อนนี่ก็จะกรอบหวานค่ะ ถ้าเกิดว่าโตใหญ่ๆเฒ่าๆนี่ก็จะมีความเหนียวนะคะ แนะนำให้กินสุกนะพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินดิบก็ได้นะคะ แต่ว่าทางนี้มักดิบ <laughs> มื้อนี้เฮ็ดเป็นแบบดิบนะคะ กินได้ทั้งสุกและดิบนั่นล่ะ แต่ว่าถ้าจะให้ถูกหลักโภชนาการแล้วเนาะ พูดถึงว่าก็พากันกินสุกนั่นล่ะเด้อ บ่ได้ส่งเสริมให้กินดิบคือทางนี้เด้อนะคะ แต่ว่าผู้ใดมักแบบใดก็กินแบบนั้นล่ะพี่น้องนะคะ เราบ่ได้กินดิบตลอดเวลาดอกนะ พยงพยาธิถามว่ามีบ่ มันก็สิมีแหน่อยู่หั้นล่ะ แต่ว่าก็กินยาถ่ายพยาธิเอาเนาะ บางคนก็กินอย่างอื่นดิบก็แฮ่งหลายดอกนะคะ อันนี้โดนโดนเทื่อเรากินดิบเนาะ อันนี้นะคะ นี่ นี่ล่ะค่ะ เราก็ค่อยแกะไปแบบนี้แม่นบ่ป้า ป้านี่จะชำนาญเรื่องจกหอยนะคะ หอยเชอรี่อยู่นาเรานี่ก็สิหลายค่ะพี่น้อง บางปีที่นกปากห่างลงนี่ก็คือจะเกือบดับค่ะ เกือบชิบหาย เกือบแม่นเบิดนะคะ เกือบดับแนว แต่ว่าก็บ่เบิดเป็นค่ะ เพราะว่ามันหลายนะคะ ลูกน้อยน้อยเต็มอยู่นะคะ ที่เขาเอิ้นว่าหอยเชอรี่ว่าไข่มันนี่เป็นสีเป็นคือเชอรี่อะค่ะ เป็นสีชมพูนะคะ นี่ค่ะ ได้หัวหอยมาแล้วดำๆแบบนี้นะคะ เราจะทำการทำความสะอาดโดยการคั้นเกลือค่ะ เอาเกลือใส่กำหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็คั้นคั้นคั้นแบบนี้ล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ ขณะที่เราคั้นเราก็จะเห็นว่ามันจะมีเมือกสีดำๆออกมานะคะ มันก็สิเป็นยางหอยค่ะ เป็นเลือด เป็นน้ำเมือก น้ำต่างๆของมันน่ะล่ะ รวมถึงสิ่งสกปรกนะคะ ในลำไส้ในกระเพาะนะคะ หรือว่าพวกเศษดินเศษหยังที่ติดอยู่ตามหัวหอย เปลือกหอย เนื้อหอยนะคะ มันก็จะหลุดออกมานะคะ ดำๆแบบนี้ เราก็จะคั้นเกลือนะคะ คั้นๆแล้วก็จะล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ล้างน้ำนะ แล้วก็เอามาคั้นเกลืออีกนะคะ คั้นสามรอบสี่รอบพู้นล่ะจ้า เนี่ยค่ะ นี่เอาหัวหอยไปล้างน้ำเนาะ เห็นบ่ น้ำดำๆ นี่นะคะ ล้างน้ำก่อน บัดทีนี้ อ่า ล้างพอส่ำใดส่ำหนึ่งก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราก็สิล้างแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปั้นออก ขึ้นมาแบบนี้ สังเกตว่าหัวหอยจะขาวขึ้นเนาะพี่น้องสังเกตเบิ่งโลดนะคะ
ก็ใส่เกลืออีกรอบสอง คั้นเกลือแล้วก็คั้นน้ำคั้นน้ำแล้วก็คั้นเกลือ
เกลือใส่อีกค่ะนี่
สามรอบแล้วก็คั้นมะนาว
ใส่เกลือเข้าไปขยำขยำ
สังเกตว่าน้ำดำๆมันจะออกมา
แล้วก็เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ สี่รอบนะคะทุกคน เอาละค่ะ ล้างเกลือไปแล้วสามรอบ ที่แรกว่าจะพอนะคะ เดี๋ยวบ่พอค่ะ เอาอีกจักรอบนึงนะพี่น้อง <laughs> เพื่อความสะใจค่ะ คั้นเกลืออีกรอบนึงนะคะ คั้น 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 เนียงๆแบบนี้ล่ะค่ะ อืม คักแน่อยู่ดอกเรื่องคั้นนะคะ สิ่งที่เราเห็นนี่มันก็จะเป็นน้ำเมือกจากเกลือจากหอยนะคะ หลุดลุ่ยออกมาเนาะ เดี๋ยวเราก็จะล้างทำความสะอาดค่ะ ก่อนที่จะเอาไป อ่า คั้นบักนาวนะคะ นี่ค่ะ นี่ ล้างน้ำไปนะคะ ล้างอยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง ซั่วสิได้กินนะคะ นี่นะคะ มาค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เดี๋ยวเราปาดบักนาว เพื่อที่จะเอามาคั้นจัก สามสี่ รอบคือเก่าแล้วล่ะค่ะนะคะ เพื่อความกรอบความเด้งความฟูของหอยนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้หอยบ่คาว เฮ็ดให้หอยกรอบแล้วก็หวานพร้อมนะคะ บักนาวนี่ดีอีหลีนะคะ ฆ่าเชื้อแล้วก็ เอ่อ เฮ็ดให้หอยตายไปส่วนหนึ่งนะคะ พี่น้องเคยได้ยินบ่ตายมะนาวนะคะ ก็คือเวลาเราก้อยปลาหรือเราคั้นเนื้อปลาค่ะ บีบบักนาวใส่
ถ่ายลงด้านข้างให้เห็นมะนาว
เนื้อเขาจะสุกนะคะ สุกบักนาวนะคะ
นิ่งๆ
ก็คือแบบว่าฆ่าไปใน เอ่อ
อยู่นิ่งๆ
ระดับหนึ่งนั่นเองนะคะ ไปค่ะ ยาวลุย
ไหลยาวลง
มาค่ะพี่น้องหลังจากที่เราทำขั้นตอนคั้นหอยด้วยบักนาวเสร็จแล้ว เราเอาหอยไปแช่โซดาไว้นะคะ ระหว่างนี้เราก็มาเตรียมนะคะ เตรียมผักต่างๆที่จะใส่ใน เอ่อ ก้อยหอยนะคะ อันนี้คือน้ำที่ผสมบักนาวแล้วก็ใส่เกลือนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแช่กับหัวปลีนะคะ ตัดหัวปลีนะคะ แล้วเราก็เอาไปแช่น้ำเกลือไว้นะคะ แล้วเราก็จะทำการซอยหอม ซอยผักบุ้งนะคะ แล้วก็หั่นพริกนะคะ เพื่อที่จะเอามาใส่ก้อยจ้า ไปเลยค่ะ มาค่ะ บัดทีนี้เราเตรียมหอย เอ่อ เตรียมเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมในส่วนของหอยกันค่ะ หอยที่เราแช่โซดาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็เอามาหั่นให้เป็นชิ้นน้อยน้อยนะ หรือผู้ใดจะเอาเป็นหน่วยเลยก็ได้นะคะ บางหน่วยมันน้อย
ตามมาเร็ว
ก็บ่ต้องหั่นนะคะ มาค่ะ ขั้นตอนต่อมาเรามาทำการก้อยกันเลยจ้า
โอ้พี่เล่นยาทำไมไปนอกจัง
นำเนื้อหอยลงไปก่อนนะคะตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ ปลาร้านัวนัวนะคะสูตรของ
คือสมุนไพรแล้วก็ เล่นยา
ทางบ้านนะคะ ปลา น้ำปลาร้านี่ก็บ้านไผบ้านมันเนาะพี่น้องเนาะ อือ แต่ละบ้านก็ว่าของเจ้าของคักอยู่นั่นล่ะนะคะ เอาให้มันถูกปากเจ้าของล่ะค่ะพี่น้อง เนี่ย ตามด้วยผงวิเศษนะคะ ใส่น้อยใส่หลายนี่ก็คือตามสะดวกเลยนะคะพี่น้อง ในการสูตรเฮ็ดอาหารเนี่ย
โมโห
โอ๊ย เว้ามาน้ำลายแตกนะคะ อันนี้ใส่พริกป่นนิดเดียวค่ะเพราะว่าเราจะใส่พริกสดเข้าไปนะคะ
ไปธุระไปธุระ
พริกป่นอันนี้ก็ค่อนข้างเผ็ดค่ะ เพราะว่าเป็นพริกแท้นะคะ
ละ
บ่มีใบบักต้องหรือว่ากาบบักพร้าวผสมนะคะ ใส่เข้าไปแล้วคนจักหน่อยนะคะ ให้เข้ากัน หอมแล้วพี่น้อง หอมพริก หอมบักนาวแล้ว หอมปลาร้าแล้วนะคะ ต่อไปใส่ข้าวคั่วจ้า ใส่ข้าวคั่วเข้าไปก็แม่นแซ่บโลดบัดนี้ หอมตื่มกัน
ข้าวคั่วขาดไม่ได้เลย
นะคะ
หอมเลยใส่ข้าวคั่วลงไป
คนจักหน่อย น้ำปลาอย่าฟ้าวใส่นะคะ ห่ามันเค็มปลาแดกนะ ต่อไปใส่พวก เอ่อ บักนาวค่ะ นะ เปรี้ยว เผ็ด นี่ใส่พริกลงไป แล้วก็จะใส่ผักนะคะ
แล้วก็น้ำปลาใช่ไหม
อืมปลาใส่ทีหลังเพราะว่ามันชิมปลาร้าเลย
อืมผักเยอะเกิน โอ้โคตรเยอะ หาหอยแทบไม่เจอ
<laughs> ฉันหลงในดงผัก น้ำปลานิดนึงแล้วกัน
พี่ดูจะกินไหมเนี่ย
จาน จาน
แมวฟับอืม
โอเค
เสร็จแล้วจ้า เมนูก้อยหอยของเฮานะคะ สูตรอีสานบ้านนาค่ะ มื้อนี้สูตรดิบย้ำอีกเทื่อนึงพี่น้องอย่าดราม่าเด้อ มันเป็นวัฒนธรรมการกินของเอ่อชุมชนแถวนี้นะคะ กินแบบนี้ค่ะบ่ถือว่าเป็นเปิบพิสดารแล้วก็บ่ได้ถือว่าผิดแผกแปลกผู้ใดนะคะก็เป็นธรรมดานะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ หวังว่าจะได้รับกำลังใจจากพี่จากน้องคือเก่าเหมือนเดิม บ้านใดสูตรก้อยหอยแบบใดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเว้าสู่ฟังแหน่เด้อ สำหรับมื้อนี้
ขวดปากก็ได้เลย
ต้องไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า
ปลาอยู่
โอ้โห อ่าใส่ถังเลย
อ้าวดูได้ด้วย
<laughs>
งงงงง
เอ้ยอย่า เอาเริ่ม
เป็นยังเย็บไปแล้ว ไหน สองตัวเลย
อ่ะเอามาใส่ถัง
อุ้ยเห็นแล้วน้ำขึ้นมาเลย
เอาให้อีกให้อีก
ไปได้ไปตัวเลย
พี่ดิว เอาใส่นี่ดิเอาใส่ผัก